สวัสดีครับผมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมนะก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับการ reaction ของเอ่อ Sprunki Sinner Edition อันนี้ไม่โอเคแล้วผมนะวันนี้ผมจะมา reaction ของมันเป็นมันเป็นแบบ mod Sprunki นะผมนะมัน Incredibox Sprunki ที่มันชื่อว่า Sinner Edition นะผมนะซึ่งสิ่งที่ทุกคนได้ยินตอนนี้คือเหมือนผมอมไมค์อยู่ใช่ไหมครับอืมมันเหมือนจะเอาเสียงผมเหมือนอมไมค์อยู่เลยแต่ช่างมันเถอะเนาะนะนะและแต่อันนี้ผมดูคู่แบบรวมกันเลยนะไม่ไม่ดูคลิปแยกเนาะโอเคโอเคนะผมนะคู่เกรกับเวนด้าเหรอทำไมวะผิดอะไรฮะเฮ้ยพอกันทีไซมอนหน้าเหวอเลยเออไซมอนเหวอทันเนอร์นายอำเภอของเราครับผมโอเคฮะตบว่าอืมหมวกปิวเลยทีนี้ทันเนอร์ทำไมต้องโกรธด้วยสงสัยไม่พอใจอืมโอเลนครับผมอืมมีแต่คนหน้าบึ้งหน้าบึ้งตึงกูงงเลยโอเคโอเคเรดดี้ครับผมเนาะอืมอืมอะไรครับเนี่ยโอ้โหโอเคเอาผมนะอืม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 อะไรวะเนี่ยคักเกอร์งงโอเคแล้วก็มองบนอืมไม่เป็นไรฟอนบอทตัวที่ผมชอบฮะเพลงมันเนาะอืมอืมงงเลยสนับสนุนด้วยเหรอเฮ้ยเจ้าบลัดมันไม่สนใจโลกอยู่แล้วมั้งโอ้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 อืมอยากมองอยู่ดีอ่ะเออตาเหล่ก็จริงโอเคเออแล้วก็กลับไปตาเหล่เอออะไรครับเนี่ย กระโดด ทำไม What the fuck อืม คือนี่จะงงกับมึงจริง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค โอแวต อ่า อะไรครับเนี่ย เฮ้ย อืม โอเค สกาย อายุยังน้อยอยู่นะเนี่ย อืม อืม เอ้า <laughs> หายไปเลย <laughs> หายไปเลย เออ โอเค โอเค ถ้าคุณดูได้ถึงตอนนี้นี่คือโหคุณสุดยอดมาก พระอาทิตย์ นี่มัน reaction แบบคนฝรั่งเลยนี่หว่า โอ้โห ไอ้ควายโฆษณา โอเคครับผมนะ เดอะโพ อืม เป่าทำเป็ดอยู่ดีๆ ฮะ หน้าบึ้งตึง แล้วก็ แล้วก็ โอเค ไม่เกิดอะไรขึ้น วิญญาณสงสัยจะหลุด มิสเตอร์ทรี ทุกคนฟังไหวไหมเนี่ย เสียงไมค์โคตรดัง เดี๋ยวนะ โอเค ฟันคอมพิวเตอร์ ฟันคอมพิวเตอร์ แล้วมันทำไม อืม อืม <laughs> เออ โอ้ my god ฟันคอมพิวเตอร์นี่ reaction เหมือนพระอาทิตย์เลย The ship is real มันทำไม พิงกี้ มันทำไม อืม มา มา อะไรครับเนี่ย อืม พิงกี้ก็รู้สึกเฉยๆนะผมเนาะ คุณ คุณ เออ พุทธ พุทธ สีเงิน เจวิน อืม ทำไม อืม อืม เจวินน้ำตาไหลเลย <laughs> เออ วินาเลีย อะไรครับเนี่ย เออ อืม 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 วินาเลีย โอเค อันนี้แบบรวมเหรอครับเนี่ย อ่าฮะ โอเค เออ อืม <laughs> ทำไม เออ reaction my god อันนี้คู่โอเรนกับพิงกี้เหรอ ทำไมจังหวะมันไม่เข้ากัน Daddy โอ้โห อะไรครับเนี่ย ปากกว้างเลย คักเกอร์ อันทำไมวะ เออ อ่ะคักเกอร์ อืม เฮ้ย เสียงฉับ ฉาบหลุด แล้วก็เอามาปิดปาก เงา เงาไม่หายด้วยนะ เออ เกรแกมีคู่ไปแล้วนะเฮ้ย อืม ซบกัน <laughs> เกรไม่สนใจโลกแล้ว เพราะว่าเคยจิ้นกันมาแล้ว อืม โอเค What the fuck
Excuse me, what the fuck?
ฮะ เมื่อกี้อะไรนะ Excuse me what the fuck ก็คือโทษทีนะ นี่มันคืออะไรกัน โอเค เอ่อพระอาทิตย์อีกแล้ว Mister Sun ของผมนะพระอาทิตย์เนี้ย อืม เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย อ้าปากค้างแล้วก็ตายืดยาว โอเค ทันเดอร์ครับผม เออ อืม หมวกปิวเหมือนเดิมครับผม อือฮึ คือจานโนด ทำไม มันยังไง โอ้ my god โอ้โห ทำไมวะเนี่ย
หอมดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกเช้าเลยค่ะ
ไอ้โฆษณาไอ้ควาย วินาเลีย ตึ๊ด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 โอเค คารามัส อ่ะ อ่ะ โอ้ จุ๊บ อืม ซบกันอีกที อืม มือที่สาม ไซมอน พระเอกของตอนกลางวัน อืม อืม เออ ไซมอนนี่ อืม ก็น่าบึ้งเหมือนเดิมนะผมนะ มิสเตอร์ทรี อืม อืม มา อืม โอ้โห อืม อืม โอเค โอเค มันอยากมองเหลือเกินนะไอ้บลัดเนี่ย แล้วมันก็มันตาเหลอีก นั่นไง อืม พิงกี้กับพิงกี้เองเหรอเอาไม่ใช่ ทำไมเขาใส่รูปผิดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ เออ กอคลิปแป๊บนึงนะ อ่ะ ผมว่านะเขาใส่โลเขาใส่โลไอคอนผิด มันเป็นฟันคอมพิวเตอร์ อ่ะทำไม เหมือนเดิมครับผม โอ้ The ship is real เรือลำนี้มันนี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้แหวะ หัวย่า อืม กำลังจะร้องเพลงอยู่เฮ้ย อืม ทุกอย่างเหมือนเดิม เดอะโพ อ่า อืม อ่า อะไรวะเนี่ย อืม เดี๋ยวพ่อขอถอยกลับ เวนด้าครับผม อืม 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 ทำไม มีอะไรอีก อ๋อสงสัยเวนด้าชอบแมนแมนนะ โอเค เวนด้าทำตัวแมนมากเมื่อกี้ สกายครับผมนะ อ๋อ ทำไม อืม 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 โอ้ my god ผมนะ โอเค เมื่อกี้ที่ข้ามไปไวเมื่อกี้เพราะว่าคือ พ่อเขามาอยู่กับผมนะ พูดสีน้ำเงินเจวิน โอเค อืม น้ำตาไหลเหมือนเดิมเลย คือ แล้วก็รวมกัน อ่า โอเค โอ้โห อืม เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว โอเค
Excuse me, what the fuck?
<laughs> โทษนะนี่มันอะไรกัน แล้วดูแต่ละคน โอ้โห ไอวีนาเลียหรือมือสามเมื่อกี้ เจวินกับแบ็กเหรอ What the fuck อ่ามิสซัน โอ้เดี๋ยวฉันเวอร์แล้วก็บินปิ้วไปไหนก็ไม่รู้ ไปนอกอวกาศแล้วมั้ง อ่าฮะ อืม อืม โอ้ถังหลุดเลย อืม
พิงเกิลโฉมใหม่
เฮียโฆษณาแม่งก็บ่อยเกิน อะไรของมึงเนี่ย
แต่รสชาติ
โอเคครับผมนะ โอเค โอเรนครับผม โอเค อ่า เขาเกย์กันอะ เออ อ่าเสาสัญญาณหลุดแล้วอ่ะ เสาอากาศหลุดแล้วโหมึงหลุดอ่ะ ย่า ทำไม นี่ผมยื่นไมค์ใกล้ปากจนเมื่อยแล้วน่ะ เมื่อไหร่คลิปจะจบ โอเค อะไรวะเนี่ย อืม อ๋อ อ๋อ อืม อุ ไอวีนาเรียมันไปยุ่งอะไรกับมันวะ กูงง ฟันบอดครับผมนะ โอเค เออ my god อืม อืม โกรธ แบ็กกับเจวินรักกันทำไม เออ โอเค อืม เออ Oh my god อืม ไหนอ่ะ Oh my god What the hell? อืม Ready อืม โอเค ready What the hell? โอ้ โอ้ มีเสียงแจ้งเตือนด้วย โอ้อ้าปากแล้วก็เสียงแจ้งเตือน แล้วก็มองบน ทันเนอร์ โอเค อื อืม อ่าบอกกันที หมวกปิวครับผม โอเค ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้ เดอะโพ เออ โอ้ฟาก หูระเบิดไปแล้วเดอะโพ อะไรครับเนี่ย เกรครับผมนะโอเค โอเค อืม โอเคครับผม เกรก็มอง ไม่สนใจอะไรเหมือนเดิม คลักเกอร์ อือฮึ เออ เออ อืมฉาบเหมือนเดิม อ่ะเสาสัญญาหลุดแล้วก็ฉาบหล่นแล้วก็เอามาปิดปาก พิงกี้ โอเค ทำไมอ่ะ What the fuck Oh my god <laughs> ได้ไงวะเนี่ยพิงกี้ยังงง ไม่ได้งงฮะ ฟันคอมพิวเตอร์ โอเค โอเค What the hell อืม subscribe to alphabet มา subscribe อะไรตอนนี้ล่ะ เราต้องงงก่อนดิ Oh my god เออ อืม my god เออ การโดด เออ อืม การโดดมีสัญลักษณ์หัวใจออกมา มันหมายความว่ายังไง เออ โอ้ my god โอ้โห เสียงผมดังน้ำคลิกแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ไซมอนเหมือนเดิม ไซมอนก็เหมือนเดิมนะทุกคน รวมกันมิสเตอร์ซัน เออ เออ โอเค
มอบสุขทุกโมเมนต์ที่บิ๊กซี
What the fuck มึงต้องการอะไร
วีต้าชุดของขวัญซื้อชิ้นที่สอง ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์กระเช้าของขวัญราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท หลากชนิดซื้อชิ้นที่ สอง
อื ม ว่าเติบบ้า โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห แต่ละคนแต่ละมื้อแต่ละเดย์ หมดแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะ ซึ่งใครที่ใส่หูฟังอยู่แล้วก็ดูคลิปนี้เนี่ยหูคุณโคตรดีเลย หูไม่ แก้วหูไม่เสียหายอะไรเลยครับผมนะ ผมขอบอก บอกขอชื่นชมตรงนี้ไว้ให้เลยครับผมนะ อ่าซึ่งอย่าลืมกดติดตามช่องผมแล้วก็ไปกดติดตามเจ้าของช่องที่ผม reaction กันด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ